คำใหญ่ๆ เพื่อพี่เพื่อน้อง
สุดยอด สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องบ่าวหน่อยหลอยกินค่ะ มื้อนี้อยู่กับน้องเนยแล้วก็แม่สาวน้อยร้อยเอ็ดค่ะ มื้อนี้มากินเมนูยำขนมเส้นปลากระป๋อง แบบเต็มถาด ถาดแบบใหญ่เนาะ
<laughs> แต่ว่าเสียง
มีแต่เสียง มีเสียงแมง เพราะว่ามาตอนกลางคืน ผักกับผักแกล้มก็สิมี ยอดกระถิน ผักบุ้ง แล้วก็นี่เป็นใบบักยม แล้วก็มีผักก้านจองลวกหรือว่าผักพาย
ชะอมนำ
แม่น เขามีชะอมนำ แล้วก็นี่
โรยด้วย
เม็ดกระถิน
โอ้ ของมักน้องเนยพี่น้องเอ้ย
เพิ่มความปากหอม
เพิ่ม โอเค
เทลงไป เอาละค่ะพี่น้องคะ ก่อนสิลงมือกินก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวหน่อยหลอยกินนำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ลงมือเลย
ทดสอบเลยบ่ บุ้ย
จะแซ่บไหมนะ
แมง แมงลง
หั่นถั่วใส่ด้วย
เดี๋ยวได้ผักกันจองอยู่ข้างหลัง ต้องใส่มือ เรื่องแซ่บ
เพราะจะอมเลย
เอาไปเลย มาเด้อค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกัน
แต่ว่าเฮ็ดยำแบบนี้ต้องใช้มือคน มันเส้นก็สิเละแน่เนาะ
แซ่บอีหลีพี่น้อง ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ จริงๆ ใบบักยมก็เป็นผักตับ
บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็เพิ่งกินเทื่อแรกคือกัน
เสียงแมงแม่นเหรอ มาแบบค่ำๆเนาะ คำเนี่ย
เนาะ
แบบแซ่บพี่น้อง
คำใหญ่ๆ เพื่อพี่เพื่อน้อง
สุดยอด ผักกับผักแกล้มก็หลายพี่น้อง แม่น้อง
นี่ผักแบบเข้ากัน
กินหมดอยู่บ่ล่ะน้อง
เบิด
เออ สิว่าแซ่บส่ำใด เสียงแมงก็ทนเอาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามกลางค่ำกลางคืนเนี่ย ไผอยากส่วงนำกัน ไผอยากซิมนำกันก็ลองเฮ็ดกินเอาเองค่ะ โดยเฉพาะปลากระป๋องสามแม่ครัวมันนัวๆ พี่น้อง เครื่องปรุงมีอะไรบ้าง มีข้าวปุ้น
เครื่องปรุงนะแม่
อ๋อ ก็ข้าวปุ้นเนาะ บ่มีข้าวปุ้น มาปรุงใส่ข้าวปุ้นเนาะ ต้องมีข้าวปุ้นก่อนแล้วเนาะ เครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ย เอานัวหัวม่วนก่อน ผงชูรสคันขาดแซ่บอยู่บ่น้องเนย <laughs> น้ำปลาร้าเล็กน้อย น้ำปลา น้ำตาลจักหน่อยพี่น้อง คันอยากหอมแหน่จักหน่อยก็ข้าวคั่วเนาะ แม่น เฮาก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ชิมเบิ่งค่ะพี่น้อง ตามรสชาติที่เจ้าของมัก ก็สิได้รสชาติที่แบบแซ่บ ก็จะอมผักขา ผักกับผักแกล้ม แล้วแต่พี่น้องมักพี่น้อง คันช่วงนี้มันมีผักกระถินเนาะ มันก็เก็บมากินได้
กินฮ้อนใน กินเผ็ดมาก็แสบปาก
แบบแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง มันก็เลยกิน ให้กินมูมามก็ขอโทษขออภัยนะน้องเนยเนาะ <laughs> มันแซ่บอีหลี กินแล้วคำใหญ่ๆ หอยกิมจองก็ซื้อเพิ่นพี่น้อง กำละ 10 บาท ถ้าแม่นภาษาบ้านเฮาก็ว่าพายกินเซ่ <laughs> ได้หลาย เขาเจ้าปลูกเอง เป็นสวนเพิ่นเอง เอ้า เป็นเมนูโปรดของน้องเนยนำเด้อพี่น้อง ก็มัก
มักแนวแซ่บๆ
ใส่มือมันจั่งแซ่บเนาะ ขายบางอย่างครับ เป็นผักกับผักแกล้มคือกันเด้อพี่น้อง แซ่บคือกัน มันจะออกมันๆ
ส่วนมากเพิ่นกินกับตำเมี่ยงเนาะ
แม่น เอาแล้วแต่ผู้มักเลย คือจั่งจั่งซี้ก็กินกับได้คือกัน
พอใกล้สิเบิดตักไปใส่กระเพาะแต่บักพริก
ผักก็เข้ากันขนาดเนาะ คันมีผักหลายๆ ก็มันก็แซ่บเด้อพี่น้อง โดนฮอดนิ้ว น้องเนยว่าคันเมนูแนวนี้ สู้ตายพี่น้องเอ้ย <laughs> แซ่บบ่
แต่ว่าแซ่บ แต่ว่าก็หลายเนาะ ข้าวปุ้นถาดใหญ่หนึ่ง
แม่น เรื่องตกใส่หัวมาเจ้า
พริกนี่คือไม่ได้หั่นเป็นอย่างนี้เลย
ยุงก็มีนะจักหน่อย
มันเหลือกินเนาะ
กินหมดได้ยังไง
มันจะมาเงินจะแบบพริก ขอเอาก่อนค่ะสุดท้าย
หนูก็เอาออกก็ได้
อิ่มเลย อิ่มเลย
สุดยอด
อิ่มแล้ว
มีน้ำไหม ไม่มีบ่
เอาละค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้กับเมนู <coughs> ยำขนมเส้นปลากระป๋องแบบแซ่บๆ แซ่บ แต่กับน้องเนยเพิ่งเคยกินเทื่อแรก แล้วก็แซ่บค่ะ ก่อนสิจากกันไปก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวหน่อยหลอยกินนำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย แซ่บ